สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูปุณอีกแล้วละค่ะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเด็กๆวันนี้ครูปุณมาพร้อมกับมีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะกิจกรรมของครูปุณมีชื่อว่า อารมณ์ไหน เด็กๆคะ เรารู้จักกันแล้วใช่ไหมคลิปที่แล้ว ครูปุณมาให้เด็กๆรู้จักกับอารมณ์ความรู้สึกต่างๆคราวนี้ คลิปนี้สนุกกว่าคลิปที่แล้วนะคะ เราจะมารู้จักลักษณะของสีหน้าที่แสดงอารมณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการยิ้ม หัวเราะ ดีใจ เสียใจ โกรธ หน้าบึ้ง แล้วก็ ร้องไห้นั่นเอง เด็กๆคะก่อนที่เราจะไปเข้ากิจกรรม ครูปุณมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆร่วมอีกแล้วละค่ะ อยากฟังเพลงครูปุณแล้วละสิ เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ให้เด็กๆส่งยิ้มเอ่ย เด็กๆคะเด็กๆยิ้มกันหรือยังคะ ครูปุณส่งยิ้มแล้วนะคะ ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไรฉันจะบอกให้เด็กๆหัวเราะดังๆเอ่ย เด็กๆคะ เด็กๆทุกคนหัวเราะกันหรือยังคะเมื่อกี้ครูปุณหัวเราะเสียงดังแล้วนะ ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไร ฉันจะโบกให้ ให้เด็กๆทุกคน โกรธเอ่ย เด็กๆคะ เด็กๆโกรธหรือยังเด็กๆหน้าบึ้งหรือยัง ครูปูนโกรธแล้วนะคะ เด็กๆทำกันหรือยังคะ ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไร ฉันจะโบกให้ ให้เด็กๆทุกคน ร้องไห้เสียงดังเอ่ย เด็กๆคะ เด็กๆร้องไห้กันทุกคนเหมือนครูปุณหรือยังคะครูปุณร้องไห้แล้วนะ เด็กๆคะเมื่อกี้เพลงของครูปุณสนุกหรือเปล่า เดี๋ยวครูปุณจะมาทดสอบเด็กๆนะคะเมื่อกี้เราร้องเพลงกันไปแล้ว เราแสดงสีหน้าท่าทางกันไปแล้วใช่ไหมคะ ครูปุณจะถามว่า มีอารมณ์อะไรบ้างนะ ที่อยู่ในเนื้อเพลงเมื่อกี้เนี้ยค่ะเด็กๆช่วยกันตอบครูปุณหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆมีสีหน้ายิ้มนั่นเอง มีอะไรอีกนะ ถูกต้องค่ะหัวเราะนั่นเอง หมดหรือยังเอ่ยช่วยครูปุณตอบนะคะ ใช่แล้วค่ะอารมณ์โกรธหน้าบึ้งใช่ไหมคะเด็กๆยังไม่หมดนะคะยังมีอีกนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ อารมณ์หัวเราะนั่นเอง คราวนี้เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการที่คนเราจะมีอารมณ์ความรู้สึกจะมีลักษณะสีหน้าที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆคะแล้วเด็กๆล่ะคะ ชอบอารมณ์ความรู้สึกแบบไหนนะ สำหรับครูปูนแล้ว ชอบการยิ้มค่ะเด็กๆเพราะว่า มันแสดงออกถึงการเราอารมณ์ดีแล้วก็มีความสุขนั่นเองค่ะเด็กๆแล้วสำหรับเด็กๆล่ะคะครูปูนอยากรู้จังเลย เดี๋ยวครูปูนมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ วาดภาพลงบนลูกโป่ง หน้าต่างๆโดยการแสดงออกถึง อารมณ์ของเด็กๆนั่นเองอย่างเช่น หน้าบึ้ง หัวเราะ ร้องไห้ ดีใจหรือเสียใจ ซึ่งอารมณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะเด็กๆจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ มีสิ่งมากระตุ้นนั่นเอง อย่างครูปุณยกตัวอย่างนะคะ ครูปุณชอบหน้ายิ้มครูปุณดีใจมาก เพราะว่า ครูปุณ ได้ไปเที่ยวน้ำตกนั่นเอง แล้วครูปุณก็จะยิ้มอารมณ์ดีแล้วก็มีความสุข แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ของครูปุณก็มี ลูกโป่งหลากสีนะคะเด็กๆหลายสีเลยของครูปุณ เสร็จแล้วก็จะมีที่สูบลมลูกโป่งค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นปากกาเคมีหรืออาร์ตไลน์นั่นเองนะคะเด็กๆ เดี๋ยวมาดูครูปุณจะเริ่มสูบเลยนะคะ เอาลูกโป่ง ใส่ตรงนี้เลยเด็กๆบีบตรงนี้ให้แน่นนะคะเราก็สูบไปเรื่อยๆค่ะเด็กๆสูบไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เด็กๆบางคนเด็กๆอาจจะทำไม่ได้รบกวนผู้ปกครองช่วยเด็กๆด้วยนะคะ ช่วยสูบเด็กๆก็ดูว่าลูกโป่งของเราเอาขนาด ใหญ่หรือเล็กแค่ไหนนะคะ ส่วนของครูปุณชอบสีแดงสูบสีแดงกำลังจะได้แล้วค่ะ ของครูปุณกำลังจะได้แล้ว โอเค เด็กๆคะนี่ครูปุณสูบลูกโป่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ของครูปุณเป็นสีแดงสีสวยด้วย รบกวนมัดปากลูกโป่งตรงนี้ด้วยนะคะเด็กๆเพื่อไม่ให้ลมออกนะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะใช้อาร์ตไลน์วาดภาพใบหน้าลงบนลูกโป่งนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ครูปุณจะวาดหน้าอารมณ์ไหนนะเดี๋ยวครูปุณจะวาดลงบนลูกโป่งนี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันดับแรกเลย ครูปุณก็จะวาด เอ๊ะปุณวาดอะไรนะ นี่นะคะ แล้วก็มี อ๋อรู้แล้วครูปุณวาด ตานั่นเองเด็กๆเดี๋ยวนะคะ เอ๊ะ ตาจะมีกี่ข้างนะ เดี๋ยวใส่คิ้วก่อนนะคะ นี่เสร็จแล้วหนึ่งข้างอ้าวข้างที่สอง เด็กๆขาตาเรามีสองข้างนะคะ นี่ ทำขนตาด้วยค่ะจะได้สวยๆนะคะเอ๊ะอยากรู้จังเลยว่าครูปุณจะวาด หน้าอารมณ์ไหนบนลูกโป่งนะ ตอนนี้ครูปุณได้ตาแล้วนะคะเด็กๆนี่ เสร็จแล้วค่ะตา ต่อไป ทำอะไรดีนะ จะให้เด็กๆดูนะคะ โอ้รู้แล้ว จมูกนั่นเอง สุดท้ายนะคะเด็กๆคะนี่วาดเลย ขึ้นไปเลย โอเค วาดปากแล้วนะคะเด็กๆคะโอ้โห เดี๋ยวครูปุณจะให้เด็กๆดูนะคะ ว่าภาพหน้าอารมณ์ที่ครูปุณวาดลงบนลูกโป่ง มันคือภาพอะไรนะ เด็กๆคะเด็กๆเห็นหน้าลูกโป่งไหมที่ครูปุณวาด หน้าอารมณ์ลงบนลูกโป่งนะคะเด็กๆดูเหมือนหน้าครูปุณไหมคะ เด็กๆลองช่วยกันทายสิคะว่าระหว่างหน้าอารมณ์บนลูกโป่งนี้กับหน้าของครูปุณ คืออารมณ์ไหนนะคะเด็กๆช่วยกันทายด้วยค่ะตอบครูปุณด้วยนะคะ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เป็นหน้าอารมณ์ดีใจนั่นเอง เด็กๆคะ เรารู้จักหน้าอารมณ์ดีใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกอารมณ์หนึ่งนะคะเดี๋ยวครูปุณจะวาดให้เด็กๆดูแล้วช่วยกันทายด้วยนะคะว่าอารมณ์ที่ครูปุณวาดต่อไปนี้คืออารมณ์ไหน เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาดูภาพหน้าอารมณ์ที่ครูปุณวาดลงบนลูกโป่งค่ะอันนี้คือภาพที่2นะคะเด็กๆลองสังเกตภาพอารมณ์บนลูกโป่งเลยค่ะคืออารมณ์ไหนนะบอกครูปุณด้วยนะคะ เด็กๆคะสังเกต บนหน้าลูกโป่งแล้วเด็กๆมาสังเกตบนหน้าครูปุณด้วยนะคะเด็กๆฟังเสียงเลยค่ะ เด็กๆคะ ช่วยกันตอบครูปุณด้วยค่ะอารมณ์เมื่อกี้คืออารมณ์ไหนนะ ถูกต้องค่ะ อารมณ์เสียใจนั่นเอง เด็กๆคะสมมติว่าเด็กๆได้รับของขวัญจากคุณพ่อคุณแม่หรือจากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย เด็กๆจะมีความรู้สึกยังไงนะ ครูปุณอยากรู้เหลือเกินค่ะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมนะคะ ให้เด็กๆแสดงความรู้สึกอารมณ์นั้นออกมารบกวนผู้ปกครองส่งคลิปวิดีโอที่เด็กๆแสดงอารมณ์ความรู้สึกนั้นๆนะคะแล้วก็ ส่งกลับมาที่คุณครูด้วยนะคะ